สวัสดีครับผมนายเจตศักดิ์บุญประเสริฐครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญกรรัตนหานเวชค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนนักศึกษาชั้นปีที่ สี่ ภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ
พวกเราได้มาฝึกประสบการณ์แลกเปลี่ยนสหกิจที่ต่างประเทศนั่นเองนะคะ ก็คือประเทศ
โปรตุเก
นี่ละ
ส
การที่เราจะฝึกประสบการณ์ต่างประเทศได้เนี่ย คือเราต้องไปติดต่ออาจารย์ก่อนนั่นเองค่ะ
มีการเข้าไปคุยกับอาจารย์ก่อนว่าเอ้ยอาจารย์ให้เขาแบบสแกนก่อนว่าเราสามารถที่จะไปได้ไหมจิตเรื่องของจิตใจเรื่องของการเงินเรื่องของหลาย ๆ อย่างที่มาทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในนี้อยู่ในที่โปรตุเกสได้เราผ่านมาแล้วหนึ่งข้อหลังจากนั้นเราก็ต้องไปทำการสอบภาษาอังกฤษนั่นคือ โทอิค
หรือว่าจะเป็น
ซึ่ง
อาร์ ที เทค ก็ได้
อ่าถูกต้องแล้วที่เทปก็ได้ซึ่งมันก็จะมีตามเกณฑ์ของมหาลัยและก็ของคณะซึ่งเราต้องไปสับเราต้องตามรายละเอียดอันนี้จาก
สำนักงานสหกิจถูก
สำนักงานสหกิจนั่นเอง
แล้วในแต่ละปีเนี่ย คะแนนมันจะไม่เท่ากันนะ คอยเช็คดีๆด้วย
ถูกต้องถ้าเราทำการสอบภาษาอังกฤษเสร็จแล้วเราได้คะแนนถึงเกณฑ์มาตรฐานของเราเราได้แล้วเนี่ยเราเราต้องไปทำพาสปอร์ตนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่เราต้องออกจากต่างประเทศเราต้องมีพาสปอร์ตแล้วหลังจากนั้นปุ๊บเราต้องทำเอกสารเพื่อที่ไปทำประวัติอาชญากรรม
ถูก ใช่
ถูก
เราจะเป็นจี้ปล้นหรือเปล่าเขาจะเช็คได้นะคะย้อนหลัง
ถูกเราเราจะน่ากลัว
แต่ว่าในขั้นตอนนี้ต้องเผื่อเวลาหน่อยเนาะ
ใช่เพราะว่ามันประมาณสิบสี่วัน
สิบสี่วันหรือสิบห้าวันนะคะ ไม่รวมเสาร์อาทิตย์ต้องเผื่อเวลาดีๆ
ถูกต้อง เผื่ออะไรดีถ้าไม่งั้นเนี่ยเราจะไปเราจะทำเอกสารและชนกันได้ง่ายหลังจากนั้นทำประวัติอาชญากรรมเสร็จปุ๊บต้องทำเอกสารหลายๆอย่างในในมหาลัยเพื่อที่ว่าเราจะต้องไปทำวีซ่าต่อเราทำวีซ่าเนี่ยเราจะต้องทำในวีซ่าที่เป็นของ Business Visit หรือว่าเชงเก้นนั่นเองถูกไหมถูก
ถูก
หลังจากทำวีซ่าเนี่ยเราเราต้องกะเวลาเผื่อไว้แบบนานๆเลยนะประมาณสิบห้าวันถึงหนึ่งเดือน
ถูก แต่ว่าถ้าจะให้ดีอ่ะ
ประมาณนี้
ขอนานกว่านั้นก็ได้นะ เผื่อเวลาไปเลย เพราะว่าบางทีขั้นตอนมันมีปัญหา มันมีปัญหาที่หลังบ้านไง
ใช่
มันไม่ใช่ปัญหาที่เอกสารเรา
ถูก
คือบางทีก็ต้องคอยโทรเช็คเรื่อย
ใช่อย่างเราเนี่ยแล้วก็ได้ช้ามากๆก่อนอาทิตย์หนึ่งก่อนที่เราจะเดินทางมานี่แล้วก็เป็นกังวลมาก
ๆ ถูกมันก็จะเครียดไง
อืม
ต้องเผื่อเวลาดีๆ
ใช่ ซึ่งเรามีแผนไว้แล้วว่าเราต้องทำอะไรบ้างทำนู่นทำนี่อะไรอย่างนี้หลังจากนั้นพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องเตรียมตัวในการที่จะเอาพวกสารสกัดจากเมืองไทยไปเพราะว่าทาง professor ที่นี่เขาก็ต้องการสารสกัดจากไทยแลนด์เพราะว่าหรือจากไทยแลนด์หรือว่าในเอเชียเพราะว่าประเทศเขาไม่มีไง
ใช่ เขาก็ต้องการแบบสารยับยั้งที่แบบยากๆหายากในจากไทยอะไรพวกเนี้ยพอเราเป็นเด็กไทย
ใช่บางอย่างที่ อืม ยังไม่มี ถูกเดินทางมาโปรตุเกสหลังจากที่เราได้เดินทางมาโปรตุเกสเนี่ยเราใช้เวลาประมาณสิบชั่วโมง
อัพนะ เพราะว่า
อืมเผื่อเวลาอ่า late อีก
ใช่ เพราะว่านี่เครื่องบินไปต่อที่มิวนิกใช่ไหม
ใช่
เลทชั่วโมงนึง
ใช่ก็ต้องเผื่อเวลาไว้เราต้องแบบคำนวณเวลาดีว่าวันไปวันไหนกลับวันไหนต้องคำนวณเวลาดีเลยเพราะว่านี่สำคัญมากมันมันแบบเกี่ยวกับวีซ่าเราเลยเราอาจจะโดนได้ถ้าสมมติว่า เราไม่ผ่านปุ๊บเราต้องจองตั๋วใหม่ เป็นอย่างแล้วพอมาถึงที่นี่ก็รู้สึกแบบ
ถูก
คือคิดว่าตอนแรกคิดว่าหนาว
หนาว
ตอนแรกตอนแรกคิดว่าหนาวพอดูองศาแล้วอุ้ยยี่สิบกว่าหนาวแน่ๆเลย
ตอนเนี้ยหนาวยัง
สรุปมาถึงปุ๊บหยับปุ๊บแดดร้อนเหมือนไทยแลนด์เป๊ะ
เหงื่อตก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 
อากาศยี่ยี่สิบกว่าจริงแต่ว่าแดดร้อนมากๆว่าแดดร้อนมากๆเนี่ยการที่เราเตรียมตัวมาแบบการที่เราเอ้ยเราเสื้อกันหนาวมาเยอะแล้วก็อาจจะพลาดตรงไหนตรงนี้แต่ว่าไม่เป็นไรเราใส่ได้ในชีวิตประจำวันเพราะมันก็หนาวแต่ว่าอากาศแค่ร้อนเฉยถ้าสมมติเราอยู่ข้างข้างในห้องหรือเงี้ยเราก็หนาวไง
ถูก หนาวหนาวหนาวมากเลย
แต่ถ้าสมมติเราออกไปข้างนอกปุ๊บเจอแดดร้อนเป็นอย่างนี้ คือมันก็บรรยากาศดีมาก
อากาศดีอากาศดี
ทุกอย่างสวย ใครที่แบบว่าชอบเมืองแบบโบราณโบราณแบบว่าของเก่าอะไรเงี้ย
อ๋อ
สวยนะเอาจริงเออแบบสถาปัตยกรรมเขาแบบโคตรจะสวยอ่ะ
สวยสวย เขาจะเลิศเขาจะห้อง
อืม คือเราก็ โชคดีที่ว่ามีคนมารับ
ใช่เป็นเจ้าของหอที่นี่
ใช่แล้วก็มาที่หออะไรอย่างนี้ใช่ แล้วเราก็แบบว่าเออรู้สึกว่าดีใจที่มาถึงพออีกวันหนึ่งเราก็ต้องไปมอเนาะเราต้องแบบไปพอไปเนี่ย เราก็ได้เจอกับ professor เพิ่ง professor ใจดีมาก
ใช่มารับตั้งแต่วันแรกเลย
ใช่มารับที่หอเลยตั้งแต่วันแรก
ใช่
แล้วก็พาทัวร์แบบรอบเมืองเงี้ยอุ้ยเมืองเขาสวยจริง
ดีมาก
แล้วพอนั้นปุ๊บ ก็ไปที่คณะเขาก็แนะนำคนนู้นคนนี้คนนั้นแล้วก็วิธีการทำแลบหรือว่าวิธีต่างๆที่เราต้องแบบทำหรือว่าของอะไรอยู่ตรงไหนเขาแนะนำหมดเลย
ใช่
safety อะไรเขาแนะนำหมดเลยทุกอย่าง
สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับบ๊ายบายสวัสดีครับ